ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง champpittawat วันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวมหาวิทยาลัย University of Sydney เรากำลังมาที่ห้องทำงานของนักวิจัยคนไทยนะที่อยู่ที่ซิดนีย์นะครับ ซึ่งเขาไม่เปิดเผยตัว เออ <laughs> แต่ว่าเราก็ได้สิทธิ์แอบเข้ามาแอบเข้ามา
เก่า
เข้ามาในตึกแล้ว กลิ่นเหมือน สำนักงานรัฐบาลทั่วไป
เก่ากลิ่นเก่า
เหมือนกระทรวงทั่วไป
กระทรวงมีรู้ตาม
นี่ก็คืองานวิจัย
ที่จบปริญญาเอกก็มาคุย
ที่จะสามารถเปลี่ยน
เปลี่ยนอะไรอะ
อนาคตมนุษยชาติได้
ในการตั้งครรภ์เหรอ
ในการตั้งครรภ์นั่นก็คือการวิจัยจิ้งเหลน แต่จิ้งเหลนที่นี่ไม่เหมือนที่ไทยเนาะ
ไม่เหมือนเออก็ก็มีตัวที่มหัศจรรย์กว่าเยอะแยะอะไรเงี้ยก็มีอะไรเงี้ย
อืม เป็นงานที่เอียงวะนะครับ
ยากมากเลยเหรอ
งานที่เอียงวะมากๆ
แต่มันก็คือเป็นแบบเป็น pure science แบบที่มีแต่
ก็คือเป็นนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย ซึ่งไม่ใช่สายฉันแน่นอน ถ้าอยากมาทำงานแบบนี้ต้องเรียนจบอะไรมาฮะ
อันนี้ต้องจบด็อกเตอร์มาค่ะ
ต้องจบด็อกเตอร์
แต่จริงๆมันก็มี
จริงๆอยากมาทำงานแบบนี้ก็คือต้องเรียนจบให้มันตรงสายเนาะ แล้วที่สำคัญคือต้องสมัครงานให้ได้
จริงๆไม่ต้องตรงสายกัน
<laughs> เออ ไม่ต้องตรงสายก็ได้ แต่ว่าก็จริงๆแล้วงานไม่ได้หาง่ายนะ
เออ
เออเนาะ เพราะกว่าจะได้งานนี้ก็สมัครมาเป็น
โอ้สี่สิบที่นะ
สี่สิบห้าสิบ ที่อยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่อยากทำก็ไปศึกษาเอาเองนะ ไม่ไม่บอกนะจ๊ะ บอกว่าตัวตัวฉันก็ยังเอาไม่รอด
คือเอาไม่รอดเหมือนกัน
ถึงแล้ว นี่ก็คือจุด พีคของที่นี่
เออเป็น signature
เออเป็น signature ของ University of Sydney เลย ซึ่งข้างๆเรารอบๆบริเวณรอบๆเราเนี่ยก็จะเหมือนกับเป็น ปราสาท
อยู่บนหมู่เกาะ
หมู่อยู่บนหมู่เกาะ <laughs> ไม่ใช่ มันคือปราสาทที่ ไม่ใช่ตึกเรียนนะ
มันเป็น lecture hall แหละ
เป็น lecture hall ด้วย
มันมันมีมันมีตึกมันเป็นมีห้องเรียนแล้วก็มารับปริญญาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วก็จะมีคนมาทำคอนเทนต์ถ่ายรูปชิคๆ
ก็มี ใช่อันนี้คือเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวเลยอะ
เออในแบบหนึ่งคน ก็คนเยอะนะครับนักท่องเที่ยวก็เยอะ แล้วที่นี่เปิดตลอดเหมือนกัน ยกเว้นกลางคืนอาจจะปิด นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูปกับตรงนี้ แล้วก็มาถ่ายรูปกับป้าย เออ
ใช่ป้ายอยู่ตรงนี้เลย
ป้ายยู ซิอยู่ข้างหลัง แต่มันก็จะมืดๆหน่อย นี่ป้าย แล้วเรามาจุดที่เรียกว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งของ ยูซิต ก็คือจุดถ่ายรูปข้างหน้า ซึ่งต้องบอกเลยว่าตรงเนี้ย
Quadrangle
คนเยอะใช่ไหม คนเยอะมาก
นี่คือจริงๆ
เฮ้ยทำไมฉันอยู่ยุโรปเหมือนกันเนาะ
เออ ก็เป็นยุโรปอ๋อใช่ใช่ใช่นี่แบบ
เออ
ฉากนี้คือปราสาทหมู่เกาะเลย อันนี้คือ The Quadrangle นะฮะ
เออ
ก็โอ้โห อันนี้ก็ไม่คิดว่า คือวันนี้จริงๆ มหาลัยมันปิดทำการแบบปิดแบบปิดเลยอะแต่นี่คือมันก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเขาก็รู้ว่าเดี๋ยวก็มีคนมาถ่ายรูปอยู่ดีเขาก็เลยเปิดไว้
มันปิดเนาะไม่คิดว่าจะมีคน อืม ใครที่มาออสเตรเลียเนาะ ก็อย่าลืม
มาซิดนีย์ก็มาได้เลย มาง่าย
เออใครที่มาซิดนีย์ก็แวะมาที่นี่ได้ University of
นี่ครับ
Sydney ในที่สุดเราก็ได้แขกรับเชิญคนที่สองมาแล้วนะครับ น้องจ๋า
สวัสดีค่ะ สาจี้ค่ะ
<laughs> จ๋าจี้จ๋าจี้คืออะไรวะ
ไม่รู้
<laughs>
อ่ะก็ต้องมีชื่อสองพยางค์
เออจ๋าจี้โอ้ดูกล้องเวอร์มาก
ใช่ไหม วันนี้พี่แชมป์พามาเที่ยวไหนคะเนี่ย ต้องไปตัด
ไม่กูไม่รู้ กูไม่รู้
วันนี้เราจะมาตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนมารีนาของซิดนีย์ค่ะ เพราะว่าจะมีเรือยอชต์นะคะจอดอยู่เต็มไปหมดเลย
เออ อ่าฮะ อือฮึ
ซึ่งจุดประสงค์ของการเดินของเรานะคะ ก็คือตามหาเจ้าของเรือ
<laughs> ตามหาเจ้าของเรือกะว่าจะ
เออฉุดเขาไป
รวยทางลัดเออ
เออ
Ooh, I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being. I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter, but I hope for a lover. If you want me, then come in front.
คือน้ำประปากินได้ของแท้ กินให้ดูสิคะ กินกินให้ดูนะ ตอนนี้ไทยกำลังทำน้ำประปากินได้แต่ที่ออสเตรเลียไม่ต้องรอค่ะ เออ เออ
น้ำที่ได้ก็คือน้ำจาก
น้ำจาก
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
นะคะ ไม่ได้กลั่นกรองอะไรใดๆนะคะ ก็จะมีความเค็มอ่อนๆ ส่วนผสมของไอโอดีน
เออคือ
อืม
จะได้ไม่เป็นโรคคอพอก
แต่เป็นโรคอะไรแทน
โรคพยาธิค่ะ
ไปดูมาเขาการกลั่นการกลั่นกรองน้ำของที่นี่คือยิ่งใหญ่อลังการมาก
ยังไง
คือแบบ เขาจะมีอุโมงค์ยักษ์เลยคล้ายๆเหมือนอาจจะเคยเห็นในญี่ปุ่นน่ะที่มันจะเป็นแบบ คือเขาซีเรียสมากเรื่องการกลั่นน้ำเพราะฉะนั้นน้ำประปาที่นี่กินได้จริงๆอืมเขาจะมีแบบเพจของเขาโดยเฉพาะเป็นเพจแบบ
อืม
Sydney Water หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาจะบอกเลยว่าขั้นตอนในการกลั่นเขาแบบผ่านอะไรผ่านอะไรผ่านอะไรซึ่งแต่ละอย่างเขาก็เข้มงวดมาก
อืม
เพราะฉะนั้นมันดื่มได้จริงๆนะคะแต่ถ้าใครไม่สบายใจก็ซื้อได้
แต่น้ำเปล่าที่นี่ราคาก็จึ้งใจอยู่นะ
อืม ราคาเท่าโค้กถูกเออแพงแพงกว่าโค้ก
ราคาแพงกว่าโค้ก <laughs> น้ำเปล่าขวดเล็กสามเหรียญเนาะแต่โค้กขวดใหญ่เหรียญยี่สิบ
ใช่ เหรียญกว่าเออ
อืม แล้วก็จริงๆแล้วที่เนี่ยที่ซิดนีย์อย่างที่บอกไปว่าคนชอบมา ปิกนิก
อืม
เวลาวันที่อากาศดีๆอะไรเงี้ยจริงๆแล้วส่วนเนี้ยคนเต็มนะ
อืมวันที่แดดใช่ไหม
อืมวันที่แดดดีๆอะไรเงี้ยคนจะมากันแบบเต็มไปหมด แล้วก็จะมี คนก็จะพาน้องมา มาเดินเล่นอะไรเงี้ยมา
มา train
เออ จริงตอนเย็นนะน้องหมามาเยอะมาก คนพาหมามาเดินเต็มเลย
แค่มาดูหมาก็เพลินแล้วเนาะ หมาใช่ไหม
เออ ดูหมาด้วยดูคนด้วย จริงๆน้องหมาที่นี่คุณภาพดีกว่ากับเราเอง
ใช่ค่ะ
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีเจ้าของมาจูงเล่นแต่น้องมีเจ้าของค่ะ
น้องไม่ต้องทำงานไง
ใช่
แล้วที่หมาจรไม่ค่อยมี ไม่ใช่ไม่ค่อยมี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย ไม่มีหมาจร
ไม่มีหมาจรไม่
ข้อดีหนึ่งของที่นี่ก็คือคนมาก่อนรถ
ใช่
เพราะเวลาเราข้ามถนนอะไรเงี้ย รถก็จะ หยุดให้เราข้ามก่อน โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะชน
ใช่
อืม
เพราะว่าถ้าเขาชนแล้วเราจะได้ พี อาร์ นะนะคะ
<laughs>
เพราะว่าเราจะพิการ
โอเค นี่เรามาถึงแทมเชดแล้วนะเอาแป๊บนึง ก็จะมี มีไอติมขึ้นชื่อนะ
อ๋อเหรอ
อืม แล้วก็มีพวกร้านค้าอะไรเงี้ย
ไม่มีรถไฟโบราณด้วย
อืม
I'm lonely this winter. I'm fulfilling the wish of the loving being. I don't know that would hold for me to be alone. I'm lonely this winter.
วันนี้เราก็มีแค่นี้แหละ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไว้วันหลังเราจะพาไปที่ไหนก็ให้ติดตามกันอีกทีนะคะแต่อย่าลืมว่าถ้าได้กี่ sub เราจะไป ghost tour
พัน sub
พัน sub ช่วยๆกันด้วยนะคะ
ฝากกดกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เราด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้า
ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย